สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับกำหนดการสำคัญของเมื่อวานนี้นะคะ นั่นก็คือ 10 พฤศจิกายนที่หลายๆคนรอคอยอยู่ นั่นก็คือจากการที่ทางท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคม ได้เคยแจ้งไว้นานแล้วนะคะว่าวันที่ 10 พฤศจิกายน จะเป็นกำหนดการที่ทางสำนักงานประกันสังคม จะทำการประมวลผลคนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ แล้วก็จะนำรายชื่อขึ้นในเว็บไซต์ประกันสังคม แล้วก็ให้คนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 39 หรือว่า 40 ที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท แล้วก็ไปทำการยื่นเรื่องทบทวนสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้แจ้งว่าจะมีการประกาศผลในวันที่ 10 พฤศจิกายน ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะ แต่เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะคะ น้อยก็ลองได้เข้าไปตรวจสอบสถานะดู แล้วก็พบว่าทางสำนักงานประกันสังคมก็ยังไม่ได้ทำการอัปเดตข้อมูลใหม่แต่อย่างใด คนที่ยังไม่ได้ยังขึ้นเป็นสีแดง ก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะคะ นั่นก็คือยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งก็เป็นข้อมูลเก่าที่เป็นวันที่ 18 ตุลาคม ยังไม่ใช่ข้อมูลปัจจุบันแต่อย่างใดนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยตลอดทั้งวันก็พยายามเข้าไปเช็คดูให้ตลอดนะคะ ก็พบว่ายังไม่มีการอัปเดต ซึ่งตรงนี้ทางสำนักงานประกันสังคมก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ ว่าตกลงแล้วกำหนดการแจ้งผลของคนที่ทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะเลื่อนไปเป็นวันไหนนะคะ ตอนนี้ก็คงต้องรอดูก่อน และแต่ตอนนี้ก็มีกำหนดการเพียงแค่ของกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมีกำหนดการออกมาแล้วว่าจะมีการจ่ายเงินให้คนที่ขึ้นในระบบว่าได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียว แต่เงินยังไม่ได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยกลุ่มนี้สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะมีกำหนดการจ่ายเงินเยียวยาให้ในทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ตอนนี้ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ น้อยขอให้ไปทำการเช็คพร้อมเพย์ของเราให้แน่นอนว่าทำการผูกกับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วหรือยัง ไปเช็คบัญชีดูสักนิดนึงนะคะว่าบัญชีเรามีปัญหาหรือเปล่า ติดเงื่อนไขอะไรหรือเปล่า บัญชียังเดินอยู่หรือเปล่า ถูกปิดไปแล้วหรือเปล่านะคะ เพื่อพอถึงกำหนดวันโอนเงินแล้ว เงินก็จะได้โอนเข้าแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะคะ แต่สำหรับที่บอกว่าเงินเข้าทุกวันศุกร์อันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ใครที่ทบทวนสิทธิ์อยู่ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการใหม่ออกมาว่าจะมีการอัปเดตรายชื่อเมื่อไหร่ แต่ตรงนี้นะคะทางข่าวใส่ขวดและน้อยก็พยายามติดตามให้อยู่นะคะว่าสรุปแล้วคนทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินวันไหน แต่จากการที่ได้เข้าไปสอบถามที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ ก็ได้รับคำตอบมาว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทราบผล ก็ให้ติดต่อไปที่ทางสำนักงานประกันสังคมเป็นรายๆไป เช่นสมมุติว่าถ้าใครที่อยากจะรู้ผลของตัวเราเองก็ให้เราติดต่อสอบถามไปได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง 1506 ซึ่งโทรยากนิดนึงนะคะ หรืออาจจะเป็นการแชทคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ได้ หรือจะเป็นในลักษณะการ inbox เข้าไปคุยกับทางประกันสังคมก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นการเช็คข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งก็ เราสามารถ โทรเข้าไปเอง คือเป็นใครอยากรู้ข้อมูลของเราก็โทรเข้าไปถามเป็นรายๆไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือคนที่ทบทวนสิทธิ์ตอนนี้ถ้าจะให้แนะนำก็คือลองติดต่อกับทางประกันสังคมได้เลยนะคะ จะได้ทราบข้อมูลของเราว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วผ่านไหม ซึ่งข้อมูลล่าสุดที่น้อยสอบถามมาจากทางประกันสังคมก็ได้มาว่าประมาณนี้นะคะ ว่าใครอยากรู้ข้อมูลของเราก็คือติดต่อไปเลยเป็นรายๆไปนั่นเอง แต่หลังจากนี้นะคะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะมีกำหนดการออกมาเมื่อไหร่ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบติดตามมาฝากทุกๆคนแน่นอนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของการประกาศผลเรื่องทบทวนสิทธิ์ แล้วก็กำหนดการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงิน ก็รอรับเงินกันทุกวันศุกร์นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายน และใครที่รอผลทบทวนสิทธิ์ตอนนี้ก็คงต้องรอกันไปก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบติดตามนำมาแจ้งกับทุกท่านแน่นอนนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าจะมีการเปิดให้รับสมัครรอบใหม่กันเมื่อไหร่นะคะ เพราะตอนนี้หลายๆคนก็อยากที่จะสมัครเพราะว่าก็มีการช่วยเหลืออยู่ในทุกๆเดือนนะคะ แต่ตอนนี้สำหรับความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังคงเป็นกำหนดการเดิมนั่นเองนะคะ ก็คือน่าจะเป็นในช่วงของเดือนมกราคมปีหน้า ส่วนหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีออกมานะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ได้ไปเห็นว่ามีแบบฟอร์มออกมาแล้วว่านี่ให้กรอกตามนี้เลย แล้วก็จะสามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ ตรงนี้ก็ให้ถือไว้เลยนะคะว่าเป็นข่าวปลอมแน่นอนยังไม่ใช่ข่าวจริง เพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้มีการออกรูปแบบหรือว่าหลักเกณฑ์ที่แน่ชัดมาของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ว่าจะต้องเป็นยังไงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวทางข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาฝากทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ